พระคุณท่านมาอยู่นี่นานหรือยังคะ
อาตมามาอยู่นี่ไม่นาน
เราสองคนแค่ผ่านมาเห็นพระคุณท่านสมาธิอยู่
จึงมีจิตเลื่อมใส อยากนิมนต์พระคุณท่านไปปฏิบัติธรรมที่ถ้ำแห่งหนึ่ง
อาตมาไม่รู้ชื่อถ้ำแห่งนี้และอาตมาจะไปถูกหรือโยม
ดิฉันมีกิจอย่างหนึ่งว่าพระคุณท่านต้องค้นพบถ้ำแห่งนี้ไม่ช้าก็เร็ว นอกเสียจากพระคุณท่านจะท้อเสียก่อน
อาตมาไม่มีวันท้อถอยอาตมาให้สัญญาว่าจะหาถ้ำนี้ให้พบ เราฝันไปเหรอเนี่ย โยมทั้งสองไม่ต้องกลัวหรอก อาตมาจะทำตามสัญญา
ท่านจึงตัดสินใจออกธุดงค์หาถ้ำแห่งนั้นตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับโยมทั้งสอง หลังจากเข้าไปปฏิบัติในถ้ำแห่งหนึ่ง สวดมนต์ทำสมาธิ พลันก็ได้ยินเสียงงู ลืมตามองไปเห็นงูเลื้อยขึ้นมา ชูหัวลองใจใกล้ๆ เห็นแค่หัวก็ใหญ่แล้ว ถึงจะสู้ก็สู้ไม่ได้ ในที่สุดก็ทำใจ ถ้าจะกินกันก็กินไป เพราะกลางคืนไฟฉายก็ไม่มี ก็เลยนั่งพิจารณารอจนกว่าเขาจะกินเรา
ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา
หลังจากนั้น ท่านจึงขออธิษฐานสิ่งที่เคยทำผิดพลาดมา ให้เป็นเวรเป็นกรรมในตอนนี้ขอหมั่นเพียรในพระพุทธศาสนาจนตัวท่านเองหนวดเคราผมยาวรุงรัง เมื่อเดินธุดงค์เข้าป่าลึกที่ไม่มีผู้คน ท่านนั่งสมาธิอยู่ในถ้ำจึงเกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันบังเกิดขึ้นจะเป็นความฝันก็ไม่เชิงหรืออาจจะเป็นมโนภาพปาฏิหาริย์ในการเข้าถึงธรรมให้ปรากฏร่างของพญานาคเพศผู้ตนหนึ่ง กลายร่างเป็นคนครึ่งพญานาค
ท่านพญานาคมีธุระอะไร
เจ้าเป็นใครกันหรือจึงกล้าหาญชาญชัยมานั่งในถ้ำอันศักดิ์สิทธิ์ของข้า
อาตมาเป็นพระภิกษุสงฆ์ เดินธุดงค์มาไกล มาเจอถ้ำแห่งนี้อาตมาจึงมาปฏิบัติธรรม
มันเป็นถ้ำของข้านานนับพันปีแล้วใครผู้ใดบุกเข้ามามันผู้นั้นต้องตาย
อาตมายอมตาย อาตมาจะปฏิบัติธรรม นำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อเผยแผ่ให้ประชาชนได้รู้กันต่อไป
ข้าเองก็ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเรื่อยมา แต่ไม่มีพระองค์ใดกล้าต่อกรกับข้า
ใช่อาตมาไม่กลัวเกรงท่าน อาตมาไม่ทำอะไรผิด อาตมาถึงไม่คิดหนีท่าน
ข้าขอนับถือท่านท่านเป็นผู้ถือศีลอันแท้จริงข้าขออนุญาตให้ท่าน ปฏิบัติธรรมในถ้ำของข้า
อาตมาจะแผ่เมตตาให้ท่าน
ข้าไม่รบกวนท่านแล้ว ขอบใจพระคุณท่าน
ท่านจึงเดินทางต่อไปเพื่อหาถ้ำใน